ขี้คร้านตื่นเด้ ฮะ โอ้โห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  ไปไหนมาพ่อไปแล้วพ่อสวัสดี รถออกสิบโมงแต่ว่าตอนนี้สิบโมงสองนาทีแล้วทุกคน อาย นางยังไม่ทันตื่นนอนทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเนาะ ได้เวลากลับมาเฮ็ดเวียกแล้วทุกคน ขี้คร้านตื่นเลย ได้ลุกอาบน้ำเตรียมโต มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วทุกคน อ่า ที่นอนไว้ก่อน ขี้คร้านลุกเด้ แต่คนอื่นทุกคน ก่อนสิไปเฮ็ดหยังเดินนางกะสิแบบ <laughs> หากระตื่นนอนไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน ขี้คร้านตื่นเด้ ขี้คร้านมาเฮ็ดเวียกแล้วทุกคน นอนเมื่อวานนี่ก็ สามสี่ชั่วโมงกลางเว็น นอนหลายขนาดมามาเฮือนอะไรแบบว่า บ่นอนมันดูด <laughs> นอนนอนนอนโดนสำเร็จก็ได้ เอาหัวลงนอนนี่แบบหลับ ปานตายเลยนะทุกคน หลับจากชั่วโมงก็ได้ นอนเบิดคืน แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวนางก็สิไปหาอาบน้ำแต่งตัวก่อนทุกคน นางสิขอเวลาไปอาบน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วสิก็มาเก็บเครื่องเมื่อเนาะทุกคนเนาะ นอนเปิดไฟเนี่ยเป็นคนที่แบบ พี่แบ๊ก ไปไหนกันหมดแล้ว ชานมไข่มุก เบอร์นี้นี่ มัน กลิ่นมันกัดหมอนขาดเลยเอามาให้นอนนี่อุ่นขาดไปซ้ำทุกคน ไปอาบน้ำก่อนทุกคน ไปเฮ็ดเวียก <laughs> อืม ล้างหน้าก่อน เก็บเสื้อนำ นางเป็นคนที่มีสิวหมองบอนคอนี่ แปรงฟันก่อน เก็บเครื่องก่อนแล้วจังสิมาอาบน้ำเพราะยามมันร้อนอีกเทื่อนึงแล้วร้อนก็สิบ่ได้อาบน้ำ เอ้ย มาทำไม มาทำไม มาทำไมเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาเนี่ย เนี่ยนั่งลง นั่งลง นั่ง เนี่ย มา ไปไหนมา ฮะ โอ้โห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  ไปไหนมา นอนดิ ขนเป็นไรเนี่ยอะ มันเป็นไรทำไมเมื่อคืนไม่มานอนด้วย ฮะ โอ้ ไปไหนแล้ว ไม่เล่นแล้วเหรอ ไปแล้ว เออ แพ็คเครื่องก่อน แล้วจังสิไปอาบน้ำ ไปเบิดอยู่บ่แลบัดนี้ ยกเลิกอันนี้แล้วกัน นี่ครับ นี่กระติกกับหมอไปดอกมันเต็มกระเป๋า ไม่ค่อยได้ใส่ดอกนะทุกคน ขี้ข้านเลยบัดเนี่ยเอา เด้อนี่มาจัดการให้หน่อยเร็วเด้อนี่ เด้อมานี่ เมียว เด้อ เห็นมันบนนี่ เขียดตะปาดว้ายว้ายว้าย
เป็นคลิปที่เฮ็ดให้นางใจขว่ำใจหายขนาดทุกคน
เด้อจัดการมันดิ
เขียดตะปาดโอ้ยนางเป็นคนย้านเขียดตะปาดหลายพี่น้อง
จัดการมันเด้อ ไปแล้วไปแล้ว เด้อไม่ต้องกินนะ
ตับสั่นขวัญหายเลยทุกคน <laughs> ย้านหลายพับเครื่องต่อไปบัดนี้
เด้อ
แนมนำแมวยัดแมวกิน แต่ว่ามันบ่กินมันจับมาให้นางทุกคน เป็นตาฮักหลายแมวนี่
ฮะ
ขี้อ้อนขี้อ้อนทุกคน
เจอไหม เหียบห้อย เตรียมตัวมือทุกคน ยังมาแล้วจ้ะ โอเค เดี๋ยวนางจะไปอาบน้ำก่อนทุกคนแต่งตัวเมือก่อนสวยแล้วเนาะเดี๋ยวนางไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง ทำงานแล้วนะ ว่าน ทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย ว่าน ทำงานก่อนนะ ชานม ซื้อมา แม่เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะ แล้วกินข้าวกินยายัง แม่ถ้าออกมาหนูถ่ายคลิปอยู่หนูแต่งตัวด้วย กินข้าวกับอะไร
กินเถอะกินได้กล่องไง
กินข้าวแม่ไม่อยากกินก็กิน
กินไม่ได้
รถจะออกแล้ว
เออ
แม่หนูไปแล้ว
เออไปไปแล้วมาเมื่อไหร่แก
ยังไม่รู้เลยเดือนหน้า
อ้าวแล้วไหนว่ามาวันที่ยี่สิบถึงนี่
ไม่เดือนหนูย้ายงานใหม่ไง ต้องดูงานใหม่ว่าเขาให้หยุดยังไงบ้างแต่เขาหยุดอาทิตย์ละหนึ่งวัน ไม่ต้องดูก่อนพี่อยู่พี่นางไปแล้วบ๊ายบายดูแลเยอะอ้อยด้วยนะ ไป พ่อไปแล้วพ่อสวัสดี
ย้อนไปหวัดดีพี่นางอ่ะ
สวัสดีดิ ครับ พ่อไปแล้ว เอ๊นางก็สิได้เตรียมตัวไปแล้วทุกคนเป็นเป็นภาพที่นางบ่อยากแบบออกจากมาแล้วก็บ่อยากเครื่องมา แล้วเนาะทุกคนเนาะรถสิออกสิบโมงอันนี้ก็สิบโมงเลย นางต้องไปขึ้นรถอยู่ทางหน้าเนาะทุกคนเนาะ โอเคตัดภาพไปอีกเทื่อหนึ่งไป ฟุบแล้วทุกคนเนาะเพราะว่านางมานั่งถ่ารถ <laughs> นั่งถ่าขึ้นรถตู้เนาะทุกคนเนาะ แดด นั่งรถผมก่อนรถออกสิบโมงแต่ว่าตอนนี้สิบโมงสองนาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวถ่าอันพี่ๆเพิ่นโทรมาก่อนเนาะถ่ารถตู้โทรมาก่อน นางกะสิได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ มาแล้วก็บ่อยากไปเฮ็ดเวียก พอแบบ ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่อยากมาเพราะว่ามันแบบว่า มันมีอารมณ์ประมาณแบบว่าเราบ่อยากไปไสหั้นนะทุกคนมาเฮือนแล้วก็แบบบ่อยากไปเฮ็ดเวียกอิหยังประมาณนี้แต่มันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวนางสิ นางทักขึ้นรถก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าย้านแบตเบิดนำพร้อม <laughs> โอเค ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นางหน่อยเด้อ ฮักทุกคน